มาดูคันที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ พบกับโปรส่วนลด 100,000 บาทเป็นรุ่น
Civic Hatchback Turbo S สีแดงคันนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะคะ มาดูด้านหน้าเลยค่ะว่ามีออปชันอะไรบ้าง
รุ่นนี้เป็นแดงอิกไนต์นะครับ ออปชันตัวนี้จะมี Honda Sensing มีไฟตัดหมอกให้กระจังหน้าลายสปอร์ตไฟ Full LED แล้วมาดูด้านใน พวงมาลัยสปอร์ตหุ้มหนังภายในเบาะหนังแท้ ออปชันข้างในแบบทัชสกรีนครบครันนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านหลัง
ด้านหลังจุดเด่นของ Civic Hatchback Turbo S เขาจะเรียกว่ารถ 5 ประตู
ดูตรงนี้เลยครับกล้องแพนมาเลย
ค่ะ
สังเกตว่าท่อจะเป็นท่อคู่สำหรับขาซิ่งรถแรงแน่นอนไม่ต้องลงท่อใหม่
ค่ะ
และก็เปิดด้านหลังขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถพับเบาะแบนเรียบได้ รถตอนนี้มีจำนวนจำกัดจริงๆ ถ้าเกิดว่าต้องการสนใจเนี่ยก็จะมีสีดำขาวดำแดงแล้วก็เทาโซนิก
ขาว ดำ แดง ค่ะ
ถ้าสนใจก็ทักมาในช่องทางเพจของพระนคร Honda ได้เลยนะครับ